สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จะมาสอน วิธีการใช้โปรแกรม photo scape ในการแคปภาพนะคะ โปรแกรม photo scape เนี่ยค่ะ พี่คิดว่ามันเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เป็นอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการใช้โปรแกรม photo scape กันจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลคลิกเข้าไป ที่ Google ก่อนจ้า แล้วเราก็ ค้นหาโปรแกรม photo scape ค่ะ เราคลิกเข้าไปอันแรกเลย เราจะเห็นคำว่า Free Download ค่ะ พอเข้าไปปุ๊บ เจอข้างหน้าแล้วเนี่ย มันจะมี ตัวให้ติ๊กว่าให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็คลิกเข้าไปตามขั้นตอน ของเขาเลย แล้วก็ติดตั้งตามขั้นตอนไป จนเสร็จสิ้นนะคะ ขั้นตอนของการติดตั้ง เราก็จะได้มาตามไอคอน photo scape ตามนี้ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนี้เลยนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะ เดี๋ยวพี่จะลองคลิกเข้าไปดู ก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกของการใช้ ขั้นตอนในการใช้โปรแกรม photo scape ในการแคปภาพนะคะ เราก็ต้องหาภาพ ที่เราชอบก่อนใน Google ทีนี้พี่ เอาเป็นว่าพี่จะหาเป็นภาพดอกไม้นะคะ ภาพดอกไม้ พี่ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่รูปภาพค่ะ เราก็ได้รูปภาพแล้วเนอะ เราก็ทำการย่อหน้าต่าง ย่อหน้าต่างลง เลื่อนภาพนิดนึง ให้เราเห็น ไอคอนของ photo scape นิดนึงค่ะ นี้เราก็จะทำการแคปภาพแล้วนะคะ พี่ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม photo scape ค่ะ เราจะเห็นหน้าจอนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนมา คุณผู้ชมจะเห็นคำว่าการถ่ายภาพหน้าจอนะคะ ให้เราเลือกการถ่ายภาพหน้าจอ และให้เลือกการถ่ายภาพที่ขอบเขตค่ะ หลังจากนี้เราก็จะทำการแคปภาพแล้วนะคะ เราก็ใช้ ลูกศรเมาส์จิ้มที่ขอบภาพ เพื่อทำการเลือกนะคะ ขอบเขต จิ้มเสร็จปุ๊บ คลิกเมาส์ลาก ไปถึงสุดขอบรูปค่ะ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ขึ้นมาค่ะ จนถึงสุดขอบรูปภาพด้านบน เสร็จ เราก็ปล่อยเมาส์ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ กดปิด เราก็ทำการบันทึกภาพค่ะ เราเลือกบันทึกเป็นค่ะ ชื่อไฟล์อะไรก็ได้ เราจะตั้งเป็นชื่อไฟล์อะไรเนี่ยก็ได้นะคะ ในการบันทึกภาพ ในที่นี้พี่ก็บันทึกเป็นชื่อที่เขากำหนดไปแล้วกันนะคะ ภาพที่เราแคปมาเนี่ยมันจะอยู่ใน Picture อยู่แล้วค่ะ พี่ก็กดเซฟบันทึก แค่นี้เองค่ะ ทีนี้แค่นี้เองค่ะ นี้เราก็มาดูว่าภาพที่เรา แคปมาแล้ว มันจะอยู่ใน Picture ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เข้า Picture นี่ค่ะ เจอเลยเห็นป่ะ แล้วก็ เปิดได้เลย ที่นี่เขาให้เลือกว่าเปิดใน Windows Photo Viewer นะคะ เราก็เลือกเปิดได้เลย แค่นี้เองเราก็ได้ภาพที่เราแคปมาแล้วนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหม ใครชอบคลิปพี่นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ